สวัสดีครับ หลังจากที่ผมได้ตัดสินใจซื้อสินค้าชุด Youpik Choice ไปในวันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องบอกว่าจากวันนั้นจนถึงวันที่ 18 มิถุนายน ผมก็ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ผมอยากจะให้ดูสิ่งที่เกิดขึ้นครับ จะต้องบอกว่าตั้งแต่วันที่ 4 นะครับผมที่ผมตัดสินใจซื้อ สินค้า Youpik Choice นะครับผมตอนนั้นเป็นโปรโมชั่น 499 บาทนะครับก็ซื้อสินค้าที่เป็นชุดลิปสติก 10 แท่งมานะครับอย่างที่ผมบอกครับว่าผมซื้อ Youpik Choice ชุดนี้เนี่ย 499 บาทเนี่ยผมได้ธุรกิจเป็นของแถมนะครับทีนี้หลังจากวันที่ผมเป็น Youpiker ปุ๊บเนี่ยนะครับผมก็ได้นะครับชวนเพื่อนๆที่ชอบช้อปปิ้งนะครับสมัครเข้ามาใน referral code ของผมสมัครผ่านรหัสของผมเข้ามานะครับคนกลุ่มนี้เนี่ยเข้ามาช้อปปิ้งนะครับผมก็ได้สื่อสารเขาว่าใครที่ต้องการช็อปแล้วได้เงินคืนก็ไปช้อปปิ้ง Youpik Choice ครั้งเดียวในชีวิตนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่ช็อป ชุด Youpik Choice ไปแล้วเนี่ย เขาจะได้เงินคืนหลังจากนั้นตลอดชีวิต เริ่มต้นตั้งแต่1ถึง 30% นะครับต้องถือว่า ซื้อสินค้าในชุด Youpik Choice เนี่ยเราได้สินค้านะครับผมที่เราต้องการนะครับแล้วก็ได้เป็น ลูกค้าชั้น VIP นะครับเพราะว่าทุกครั้งที่ซื้อหลังจากที่ซื้อชุด Youpik Choice ไปแล้วเนี่ยนะครับ จะได้รับ cashback นะครับผมแต่ก็ต้องบอกว่า จะมีบางช่วงที่ Youpik จัดแคมเปญนะครับให้ Youpik Choice เนี่ย มีราคา 499 บาทต้องบอกว่าช่วงนั้นผมโชคดีนะครับ วันนี้จนถึงวันที่ 20 ยังคงมีแคมเปญ 499 อยู่แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับผมว่าปกติเราซื้อสินค้าในแพ็กเกจปัจจุบันเนี่ยนะครับแพ็กเกจทั่วไปเนี่ย ก็ราคา 999 บาทสินค้าก็น่าสนใจนะครับอยู่แล้วเป็นสินค้าที่เราใช้ทั่วไปอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นราคา 499 นะครับ 999 สิ่งที่ผมจะให้ดูต่อไปนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับ มันสุดยอดมากๆนะครับผมอยากจะเล่าว่า ในระหว่างทางเนี่ยนะครับผมก็แนะนำเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็น คนที่ชอบช้อปปิ้งครับหรือว่าคนที่สนใจที่จะสร้างรายได้เสริมนะครับจากการสร้างฐานผู้บริโภคผ่าน shopping mall ขนาดใหญ่นะครับแล้วเราสามารถที่จะสร้าง user ธรรมดาที่สมัครเข้ามา ซื้อของเฉยๆช้อปปิ้งเฉยๆได้นะครับเราสามารถที่จะสร้าง user ที่ช็อปอย่างคุ้มค่านะครับผมได้เราสามารถที่จะสร้าง user ที่ ช็อปแล้วได้ธุรกิจด้วยนะครับเราสร้างได้หลายมิติมากเลยหรือว่าตัวเราเองเนี่ยนะครับสามารถที่จะเอาสินค้าเนี่ยไปขายใน Marketplace แล้วทำกำไรได้นะครับหรือว่าขายแบบ Dropship ได้หมดเลยนะครับเอาสินค้าไปยิง ad ขายอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูสิ่งนี้ก่อนนะครับ ไปดูกันนี่ไงผมซื้อสินค้าที่เป็นชุดลิปสติกเนี่ยนะครับ นี่วันที่4พคนะครับเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับสินค้าหน้าตาแบบนี้ครับ เห็นไหมฮะ499นะครับถ้าผมซื้อตอนนี้เนี่ยผมได้เงินคืนด้วย145บาทนะครับเป็นลิปสติกแต่ไม่ได้ใช้เองนะครับอ่ะให้ดูอะไรครับให้ดูนี่ครับ ดูนะครับอันนี้คือ28นาทีที่แล้วผมมีใครไม่รู้แหละนะครับใน user ของผมเนี่ยซื้อสินค้าไปผมได้ cashback 84บาทอันนี้ใครซื้อกระเป๋าไปไม่รู้ผมได้1บาทนะครับอันนี้มีคนซื้อมือถือไปผมได้10บาท18สตางค์นะครับมีคนช้อปปิ้งกกน.ไปผมได้ 0.3 สตางค์นะครับซื้อถั่วลิสงนะครับซื้ออะไรเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่ามีการขายสินค้าได้ตลอดเลยนะครับดู ติดอ่างทำไมเนี่ย <laughs> ดูที่เวลานะครับเห็นไหมฮะเห็นช่วงเวลาไหมฮะ นะครับนี่ cashback ได้บาทกว่านะครับคุณคิดดูว่าถ้า เรามีการขยายนะครับขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับจน user เนี่ยมีสักหลักพันหลักหมื่นเป็นยังไงครับ แล้วมีคนซื้อสินค้าตลอดเวลาดูนะครับผมเวลายังเป็นช่วง 2 ทุ่ม 9 นาทีอยู่เลยนะครับจะเห็นว่าแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับผมมีการช็อปนะครับ ทั้งวัน นะครับตลอดวันเลยเห็นไหมฮะนี่มีคนเข้ามาจอยใหม่ในเครือข่ายของเราเห็นไหมฮะเข้ามาเป็นลูกค้านะครับนี่ครับมีคนซื้อนาฬิกาไปนะครับ เห็นไหมฮะช่วง 6 โมง 55 นาทีเกือบทุ่มละนะครับ เห็นไหมฮะขายมือถือได้นะครับ เนี่ยครับแล้วก็มีคนเข้ามาจอยกับเราเห็นไหมฮะ นี่มีคนขายมีคนซื้อโต๊ะอะไรเนี่ย นะครับผมได้คอมมิชชั่น31บาทนะครับ เขาพูดชัดเจนเลยเนี่ยเราได้รับเงินเพิ่มนะครับช่วง 4 PM ช่วง4โมงเย็นนะครับ4โมงเย็นผมทำอะไรอยู่ผมคุยงานกับเพื่อนอยู่ นะครับนี่อะไรเนี่ยนะครับ84บาท56บาทครับเห็นไหมฮะ ไม้เซลฟี่เนี่ยครับมีคนเข้ามา เห็นไหมครับมันทำงานให้เรา24เลยนี่ขายเนสกาแฟใครขายไปไม่รู้นะครับได้คอมมิชชั่นนี่มือถือ2เครื่อง เห็นไหมครับ ช่วงอะไรช่วง3โมงนะครับ นี่มือถืออะไรไม่ใช่มือถือ <laughs> พัดลมโธ่ เห็นไหมฮะ15บาท48สตางค์นะครับ เป็นไงครับ นี่มือถืออีกเครื่องละ นะครับ มีคนซื้อครับมีคนซื้อมีคนช้อปปิ้งไปครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมรูดแบบเร็วๆเลยนะครับ นี่ขายกางเกงในได้23บาทนะครับ มีคนไปซื้อไปขายนาฬิกาได้84บาทนะครับมีคนซื้อหูฟังไปนะครับซื้อนาฬิกาไปได้อีก23บาทแล้วครับซื้อกระเป๋าได้ไปบาทกว่าบาท บาท92สตางค์นะครับเนี่ย นะครับไล่ให้ดูเลยนะครับมีคนซื้อครีมอาบน้ำไปนะครับ เห็นไหมฮะ ซื้อไมค์โอ้โหไมค์นี่ซื้อกันเยอะเลยไมค์กับขาตั้งนะครับโอ้ขายนะครับเป็นไงครับใช้ได้ไหมครับ แปลว่ามันทำงานให้เรา24ชั่วโมงครับหาเงินให้เรา24ชั่วโมง เป็นยังไงครับน่าสนใจไหมครับแปลว่าหลังจากที่ผมซื้อสินค้าชุด Youpik Choice ไปเนี่ยนะครับแอปพลิเคชันนะครับถ้าเรามีการแนะนำเพื่อนเข้ามา ซื้อของนะครับใน community นี้หรือในชุมชนนักช็อปนี้นะครับ แอปพลิเคชัน youpik จะสร้างรายได้ให้เราแทบจะ24ชั่วโมงเลยก็ว่าได้นะครับผมแอปพลิเคชัน youpik นะครับ น่าสนใจไหมครับ การช้อปปิ้งสินค้านะครับแล้วก็ได้รับ cashback ได้รับเงินคืนแล้วเราสามารถที่จะชวนเพื่อนมาซื้อสินค้าให้คุ้มค่าแบบนี้ได้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็ คอมเมนต์นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับหรือว่าปรึกษาคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้ท่านดูนะครับ สวัสดีครับ